สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมอ้วนคนกระดีนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการทำสีปูนนะครับ คือมันเป๋นคล้ายๆ สีสนิมนะครับ หรือว่ากำล้านนากำเจียงใหม่บ้านเฮาเขาจะฮ้องว่าน้ำฮากนะครับ ก็คือจะเป๋นสีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ฉาบปกตินะครับ โดยใช้บล็อกแล้วก็ฉาบปกติ แต่ผมทำเท็กเจอร์ตัวนี้ คือมันบ่เหมือนใผนะครับ มันเป๋นตะปูนตะปำ แล้วสีตี้หันนี้ก็บ่ได้เป๋นสีตี้ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เป๋นสีตี้ผมจะ เดี๋ยววันเนี้ยตี้เฮาจะมาฮู้ร่วมกั๋น เฮาจะมาเรียนรู้ด้วยกั๋น เฮาจะมาร่วมแบ่งปันกั๋นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป๋นก๋านใจ๊วัสดุตี้ผมเตรียมไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตนะครับว่าในก๋านทำสีอันเนี้ยนะครับ เป๋นอย่างไรนะครับ ถ้าตี้หันตี้ปื๊นนี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ ปื๊นนี่ก็ ตั๋วนี้ก็จะเป๋นเหมือนกั๋น จะเป๋นใจ๊สีตี้เฮากำลังจะเฮียนฮู้ไปด้วยกั๋นเนี่ยนะครับ ขั้นตอนนะครับ ก็คือตั๋วตี้ใจ๊เนี่ยคือตั๋วนี้นะครับ มันใจ๊จื้อว่าเฟอรัสซัลเฟตนะครับ เฟอรัสซัลเฟตเนี่ย ถ้าถามว่าซื้อตี้ไหน ร้านวัสดุก่อสร้างบ่มีนะครับ แต่มันจะเป๋นร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ เฟอรัสซัลเฟตนะครับ อัตราส่วนนะครับ เฟอรัสซัลเฟต 1 ส่วนนะครับ สมมุติวันนี้ผมบ่เต็มก๊อกดีนะครับเนาะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ 1 ส่วน ถือว่า 1 ส่วน แล้วก็เท่ากับน้ำนะครับ 2 ส่วนนะครับ น้ำนะครับ น้ำบ่ดาย บ่ดายเนี่ยนะครับ <laughs> ใส่ลงไปเลยครับ น้ำ 2 ส่วนนะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ คนหื้อเฟอรัสซัลเฟตเนี่ยมันละลายนะครับ ต๋อนตี้เฮาทากับปูนเนี่ยครับ บ่ต้องตกอกตกใจ๋หยังไปนะครับ มันจะบ่ใจ้ว่าจะเกิดสีนี้อย่างขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ไอ้เฟอรัสซัลเฟตเนี่ย หลังจากตี้เฮาทาแล้วเนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยากับปูนเนี่ยครับ ก็ใจ๊เวลาอยู่ประมาณ แล้วแต่ปูนว่าปูนเก่าปูนใหม่นะครับ ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ มันถึงจะเริ่มเป๋นสีอย่างอี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิต พอดีผมมีพื้นที่เหลือตรงหั้นน้อย เทปูนไว้วันก่อนนะครับ แล้วก็ยังบ่ได้ทำสีเตื้อนะครับ ก็เลยจะใจ๊ตั๋วนี้นะครับ เป๋นกรณีศึกษาทดลองตี้เรียนรู้ไปร่วมกั๋นในวันนี้นะครับ ตามผมมาเลยนะครับเนอะ ใผอยากฮู้นะครับว่าก๋านทำสีโดยใจ๊เฟอรัสซัลเฟต ทำหื้อมันเป๋นสีสนิมอย่างใดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายรถถีบกำก่อนนะครับเนอะ ตรงนี้นะครับ ปูนตรงนี้ผมเทไว้วันก่อนแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำสีนะครับ ก็ผมก็จะใจ๊เฟอรัสซัลเฟตนี่นะครับ ทาลงไปเลยนะครับ นะครับ ก็คนเลยนะครับ คนหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ หื้อมันละลายนะครับ อัตราส่วนถ้าลืมไปนะครับ หรือว่าบ่ตันจดนะครับ 1 ต่อ 2 นะครับ เท่ากับเฟอรัสซัลเฟต 1 ส่วนนะครับ แล้วก็น้ำบ่ดายบ่ดายนะครับ แหม 2 ส่วนนะครับ ต้องก็ทาไปเลยครับ ง่ายๆ ครับ อย่างตี้ผมว่านะครับ บ่ต้องตกใจ๋นะครับ เฮาทาเนี่ยมันจะบ่เป๋นสีซะทีเดียวนะครับ มันจะก้อยๆ ขึ้นมากำน้อยกำน้อยนะครับ แล้วมันจะมีข้อตี้แบบ คือเฮาคิดแหมอย่างนึ่งก็คือเฮาจะบังคับสีจะบ่ค่อยได้นะครับ บ่ใจ้ว่า เอ๊ะ กูต้องก๋านว่าสีนี้ โอ้ กูจะมันจะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป๋นไปโดยธรรมชาติของมันนะครับ มันอยู่ตี้ปูนนะครับ ตวย อยู่ตี้ปัจจัยหลายๆ อย่างนะครับ บางคนก็ต๋อนตี้ฉาบเนี่ยใส่ปูนนักปูนน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ทรายนักทรายน้อยเนี่ยนะครับ แต่มันก็จะออกมาใก้เคียงก็คือจะสีเป๋นประมาณสีสนิมนะครับ อย่างตี้เฮาหันตะกี้นะครับ อย่างตี้ผมว่านะครับ ทาไปเลยนะครับ ทาไปเรื่อยๆ นะครับ ทาให้ทั่วบริเวณ ไอ้ตรงนี้มันมีปัญหานะครับ บางคนสมมุติถ้ามันอยากได้เท็กเจอร์เนี่ย บางคนก็เทราดลงไปเลยก็ได้นะครับ เทลงไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เพื่อความรวดเร็ว เพราะหมู่นี้เนี่ยมันจะเป๋นสีคล้ายๆ จะเป๋นสีธรรมชาตินะครับ มันจะดำๆ ด่างๆ มันจะอย่างพ่องก็ต๋ามเรื่องของมันนะครับ ของผมเนี่ย ส่วนตั๋วผมนะ เวลาใจ๊ปริมาณกว้างๆ เนี่ยนะครับ ผมก็จะเท เท เท แล้วก็เอาไม้กวาดอ่อนนะครับ ไล่ปัด ปัด ปัดเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มขึ้นสีมานิดๆ นะครับ แต่อย่างผมว่าบ่ต้องตกใจ๋กับมันนะครับ ว่ามันเดี๋ยวมันยังบ่ขึ้นสีเตื้อนะครับ เพราะมันจะมีก๋านทำปฏิกิริยากั๋นจ๊าอยู่นะครับ ทาไป ทาไปนะครับ ทาไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วแต่ว่าเฮาต้องก๋านตรงไหนอย่างใดนะครับ แต่อย่างตี้ผมอู้ไว้ตะกี้นะครับ มันจะมีข้อเสียของมันก็คือเฮาจะบ่สามารถบังคับสีหื้อได้นะครับ ว่า เอ๊ะ ใค่ได้เข้มไปหน่อย ใค่ได้จ๋างไปหน่อยนี่นะครับ แต่ถ้าเฮาใค่ได้เข้ม เฮาก็อาจจะมาทารอบสองได้อยู่นะครับ นะครับ ทาทั่วแล้วก็โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า นี่นะครับ จะเริ่มหันสีนะครับ มันจะเริ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอย่างอี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะก๋ายเป๋นสีสนิมเองนะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างใดเฮาลองใค่ฮู้ว่าสีไหนอย่างใด เดี๋ยวลองไปดูตรงปู๊นแหมกำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจี๊หื้อผ่อนะครับว่า สีที่สำเร็จแล้ว ตี้มันทาแล้วนะครับ เป๋นอย่างไรพ่องนะครับ อันเนี้ยครับตี้ผมอู้ไว้ตะกี้นะครับ ว่าเฮาบ่สามารถจะบังคับสีได้ หันก่อครับว่า อันนี้ก็คือเฟอร์รัสซัลเฟตเหมือนกั๋น แต่อันเนี้ยตี้มือผมจับอยู่เนี่ยครับ ค่อนข้างจะเข้มๆ หน่อยนะครับ แต่ตั๋วนี้นะครับ ตี้ผมทำ อันนี้ก็สีเดียวกั๋นนะครับ แล้วก็จะจางๆ หน่อยนะครับ เพราะอันนี้ตรงนี้อาจจะเป๋นเรื่องของปูนนะครับ ตี้ผมว่านะครับ มันจะเหมือนๆ กั๋นนะครับ แต่ละจุดจะเหมือนกั๋นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋น เนี่ย ข้อเสียมันคือเฮาจะบังคับสีจะบ่ได้นะครับ ไอ้ตั๋วนี้ก็เหมือนกั๋นครับ นี่ก็จะเป๋นเฟอร์รัสซัลเฟตเหมือนกั๋นนะครับ แต่สีก็จะเพี้ยนๆ กั๋นไปหน้อยๆ นะครับ แต่ลักษณะโทนสีมันก็จะเป๋นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมคงจะมีเรื่องตี้จะมาแบ่งปั๋นหื้อหมู่เฮาปี้ๆ น้องๆ นะครับ ตี้ถ้าอยากจะทาสีปูนหื้อมันเป๋นสีธรรมชาติเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าเหมือนตี้ผมสาธิตหื้อผ่อตะกี้เนี่ยนะครับ ว่าจะซื้อสีก็แปงนะครับ เฟอร์รัสซัลเฟตอย่างตี้ผมว่านะครับ สามารถซื้อได้จากร้านเคมีภัณฑ์นะครับ กิโลนึ่งก็รู้สึกว่าจะ 35 บาทนะครับผม แต่ถ้าเฮาใจ๊นักๆ ก็มีขายเป๋นกระสอบนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ได้เสียสละเวลานะครับ ในการเยี่ยมชม ในการที่ผมสาธิตเรื่องสีนะครับ ถ้าอย่างใดก็ช่วยติดตามนะครับ ในเพจนะครับของนะครับ ศิลปะบนพื้นดินได้นะครับผม ขอกราบขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ